พบโครงการใหม่ ลัดดารมย์ พุทธมณฑลสาย 2 บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ บนที่ดินเริ่มต้น 100 ตารางวา ลงตัวในทุกมิติของการอยู่อาศัย ให้ทุกเช้าเป็นจุดเริ่มต้นวันที่ดีด้วยความรู้สึกผ่อนคลายในพื้นที่ส่วนตัวที่กว้างขวาง บ้านที่ไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่คือพื้นที่แห่งการใช้เวลาและสร้างความสุขร่วมกัน ด้วยการออกแบบ Double Volume เพดานสูงทุกหลัง เปิดมุมมองกว้าง โปร่ง โล่ง สร้างบรรยากาศพิเศษในทุกช่วงเวลา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้ง Clubhouse Glass House Living เปิดมุมมองสัมผัสธรรมชาติรอบด้าน สระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนส่วนกลางขนาดใหญ่ และสนามเด็กเล่นที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกคนในครอบครัว โอบรับทุกความสุขและทุกช่วงเวลาสำคัญของชีวิต ในทำเลพุทธมณฑลสาย 2 ใกล้ปิ่นเกล้า เชื่อมต่อเมืองได้สะดวก ราคา 15-25 ล้านบาท จาก Quality House